สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปย้อนหลังนะคะของปี
เห็ดนี้เราจะเรียกกันสองชื่อนะคะ บางคนก็เรียกเห็ดพาย
สองพัน
แล้วชื่อจริงก็จะเป็น
ยี่สิบสามปีที่แล้วนะคะ
มาซึทาเกะนะคะ
ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงคลิปเลย ตอนนี้เพิ่งเอามาลง เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมของปีที่แล้วนะคะ
เรียกว่าทางนี้มีเยอะไหนดูสิ เห็ดเน่าเยอะ
ค่ะเข้าชมกันเลยนะคะ
อันนี้รอบแรกฝนก็เพิ่งตกอาทิตย์อ่ะ สองสามวันที่ผ่านมานะคะ
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ตรงนี้ก็มีแล้วก็ตรงนี้อีก
อืม โอ้ ว่ารอบๆนี่เห็ดเยอะไหนเอาถังลง
มีข้างในข้างใน
โอ้โหดูนู่นขึ้นมา นี่ทุกคน ทุกคนดูนี่ ดูรอย ดูรอยแตกค่ะ นี่ โอ้โห
โอ้
ดูนี่ โอ้ยเน่า
นะ
มีสองดอกดอกหนึ่งเน่านี่
เอาดอกเดียวก็พอ
อืม
เดี๋ยวกินไม่หมด
โอ้อันนี้ก็เน่าเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็เอาไปกินนะเราไม่ได้ขายก็เดี๋ยวกลับไปค่อยผ่าดู เห็ดนี้เราจะไม่ตัดขานะคะ ทุกคน เราต้องเก็บแบบนี้ทั้งดอกเลย
ถ้าเรากินมันตัดอยู่ตัดก็ได้อยู่
อืม ถ้าขายเนี่ยเราเก็บตัดขาเขาไม่เอานะคะ แต่ว่าเรากินเนี่ยเราตัดได้ ถ้าหาก เราอยากตัดอะนะคะ ไหนดูสิ โอ้โหดูเลย ปีนี้เห็ดเยอะค่ะทุกคน ดู วันแรกโอ้โห
มีแรงไหมขุด
นี่นี่ไง อู้ดอกนี้ไม่เน่าดู แข็งโป๊ะเลย ถ้าแข็งแข็งอย่างนี้มันไม่เน่า อ่ะ อ่ะปิด นี่ใช่ปะนี่นี่นี่ก็ใช่ ดูนี่นึกว่าไม่ใช่แต่เล็กอยู่
เล็กเล็ก
อืมโอเคปิด
นี่ตรงนี้ก็ใช่
ข้างหน้ามันก็ใช่ อู้เก็บยากนะเนี่ย
no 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 no
โอ้ อ้าวถุงมืออีกข้างหายไปไหน
เอา
<laughs> อาจจะอยู่ในรถเมื่อกี้กดกล้องถ่ายแล้วลืมไม่ได้ใส่มา
ลืมละมั้ง
อ้าวโอ้นี่ไง เห็นไหม
อืม
นี่
งัดเลยไม่ต้องขุดอ่ะ
อืม อันที่จริงเขาใช้ไม้นี่แกใช้อ่าไขควง เนาะเขาเรียกไขควงใช่ปะ
นอนไหม
ฮะ
ไม่มีนอน
ไม่มีอันนี้แข็งอยู่
อืม
นี่
อืม สุดยอดอืม
สวยสวยสวย อืม
มา นี่
Your friend calling you.
ฮะ
Your friend calling.
Yeah Yeah
ดูนี่ใหญ่เริ่มเลยนี่เห็ดครก
No
โอ้โหแล้วทำไมมันใหญ่จังเลยอะ
อืมก็มันใหญ่ไง
พลัมเลย โอ้โห ดูนี่ค่ะ สุดยอด
งัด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 
ขายาวเลย นี่ดูสิอุ้ย นี่เห็ดบานนะคะ
อืม
ว้า
โอ้
ว
อืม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 
นี่
มาตรงนี้อีกนี่
อันนี้ได้ ปิดก่อน
มี อีกสองดอก ดอกหนึ่งอาจจะเล็ก
นี่ อันนี้ดอกหนึ่งอันนี้ดอกหนึ่งนะคะทุกคน
อืม
ไหนลุ้นใช่ไหม
อืม
นี่ โอ้ สนุกสนุกทุกคน นี่
เออตัวนั้นตัวนี้ไม่ต้องงัดละมัน
ทำไม
เพราะว่าตัวนั้นเล็ก
อันนี้ก็ใช่ใช่ปะ
ตัวนั้นมันเล็กแบบขนาดนั้นตัวนี้ไม่ต้องงัดละเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอา หาต่อ
หาต่อหาต่อ
เอาได้ไหมไม่ได้นะ ไหน
อันนี้ก็เจาะใหญ่เพราะว่ามันเป็นแฟนนะนี่ตรงนี้
อันนี้เล็กเออตัวนี้โอเคอยู่
ตรงนี้อันนี้อย่าอย่าดูนี่ดูดิอันนี้ดูยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยนะเห็นนิดเดียวเองนี่
อะไร อืม
นี่ นี่ โอ้
เอาเอา
เห็นไหม โอ้โห นี่
อืมอืมอืม อืมทวิน
อืม สวยสวย มาทักทายกันก่อน สวัสดีค่ะทุกคนยังไม่ทักทายเลยเก็บเห็ดมาละ
<laughs> อืมเก็บละเก็บก่อนเลย
มาแล้วนะคะเก็บเห็ดแล้วนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นเห็ดมัสทาเกะนะคะดูโอ้โหเห็นไหม
อืม อืม
สวยงาม ก็อ่า ที่ผ่านมาเราเก็บเห็ดคิงเนาะ
อืม
ปีนี้เห็ดคิงไม่ออกเยอะแกก็เลยไม่ได้เห็ดผึ้งหวานเห็ดคิงเห็ดผึ้งหวานโอ้ยสวยสวยสวย
เห็ดผึ้ง อืม
มา เอาดอกนี้ น่าจะได้นี่
อืม
เฮ้ย สุดดีใจเลย เห็ดผึ้งไม่มีเยอะเราก็เลยแค่ก็เลยแบบว่าเออไม่ได้ลงวิดีโอเลยลงคลิปนั้นแล้วก็ไม่มีเลย
อืม อืม หาอะไรที่ง่ายๆก่อน สองดอกนี่ นี่
โอ้ย อันเนี้ย
ไม่รู้
<laughs> ผ่านไปแล้วไม่รู้
ไม่รู้
นี่ก็ใช่นี่นี่
เออนั่นข้างบนนู่นข้างบน
โอ้โหไม่มีรอยแตกเยอะเลย
แต่แต่ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่นะ
อ่าอันนี้ใช่นี่ใช่
อืม
ไม่อยากทำให้เห็ดเสียเนาะ เก็บเอาไว้นี่ โอ้โห สวยงามมากเลย นี่โอ้โหใหญ่
อืม
แข็งโป๊ะเลยดูมันแข็งมาก
ข้างบนนั้นใช่ไหม ตรงนั้นนะ
เออเดี๋ยวไปดู
ไม่ใช่มั้ง
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ดูนี่ตอนนี้มันใกล้กว่า
ไม่ใช่
ใช่
เนี่ยเน่าละเน่า
โอ้แต่มันเน่าแล้วใช่ โอ้โห ที่แน่ๆปีนี้เห็ดเยอะ
ตรงนั้นไม่ใช่มั้งไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมนี่
เอาดอกนี้ ดูนี่รอยแตก ฮ่าฮ่า ถ้าที่แบบว่าอ่า ชื้นๆอย่างเงี้ยนะคะเห็ดมันก็จะเยอะ อยู่แบบนี่ไม้เน่าอะไรอย่างนี้นะคะ กิ่งไม้เน่านี่ ตอนนี้แบบว่า วันนี้วันแรกเนาะ
อืม
หาเจอเห็ดโอ้โหสุดดีใจ
ใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่มันอยู่ลึกเห็ดเนี่ย นี่เห็นไหม
อืม โอ
นี่ไงเห็น้ไหม
เล็กๆเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย
มัน มันไม่ได้เล็กมันใหญ่เนี่ย
โอ้เล็กอยู่ได้อาจจะได้แต่ดอกเดียว แต่ถ้าทำแบบนั้นมันก็ ออกมาละ นั่น
นี่ อันนี้ก็ต้องเอาออกมาด้วยค่ะ
อืมเอาไปกินเอาไปกินไม่เป็นไรหรอก ยิ่งเล็กยิ่งอร่อย
อันนี้ยังมีอยู่ปิดนะนี่ยังแน่นเว้ยไม่ได้แน่น
ตายแล้วอืม อืมไปกินเถอะไป
อันนี้
ตัวนั้นไม่เอาละมั้ง
มันก็ลูสแล้ว โดนแล้ว นี่ ส่วนมากพวกอ่า
โอเคไปกิน
ตรงนี้
ไหน
นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มี
แน่นะ
ไม่รู้หรอก <laughs> เห็นไหมนู้นขึ้นมานี่ตรงนี้ก็ใช่ ใช่ปะ น่าจะใช่เห็นไหมล่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้ นี่ บานแล้วนะเนี่ย
Over here. Over here.
นี่นี่ นี่ นี่ นี่
อืม
อันนี้ตัวนี้อีก เอออันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาดูดอกนี้ ตัวนี้แล้วก็ตรงนี้อีก นี่โอ้โห ดูนี่
อืม
โอ้ย โอ้โห
ทำไมกล้องมันไม่ไม่ไม่ชัดเท่าไหร่ Hold on.
ไม่รู้จะใช่เปล่าดอกนี้เอ้ยใช่โอ้ยสองดอกเอาเลย สองดอก
อืม
โอ้ ดูนี่เลย ติดกัน ปิดปิด
มีอีกไหม
ข้างหลังเนี่ย นี่เลย
บาน
เห็ดบาน
เน่าด้วย
โอ้ นี่
ไม่เอา
เห็ดเน่าหมดเลย
ไม่เอา หมดเนาะ
อืม
อืม หอม
อืม เห็ดนี้จะหอมมาก
น่าจะให้ชื่อว่าเห็ดหอมนะ เห็ดหอมเห็ดหอม
อือโอ้ย
เห็ดหอม
<laughs> ดูมันแตกมันไม่ใหญ่เลยแต่ว่าใหญ่อยู่ นี่ โอ้แข็งเลย
มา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 เอามาเอา
นี่นี่นี่
ข่อยบ่มีมือ
โอ้โห จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
โอ้ ทุกคนเดี๋ยวดู
จริงไม่กลัว
มามาดูนี่ นี่ โอ้
อืม
โห
อืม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 เอา ได้อาหารแรงแล้ววันนี้
โอ้ บนหนึ่งกับสอง
อืม
ถึงว่าตรงนั้นเห็นเขาขูดแบบโอ้โห
เอาไปดาดเนาะ
อืม
เอาไปดาด
โอ้มันค่ะโอ้นี่เนาะ
ก็ดู hot pot
อ่าฮอตพอตอร่อย
hot pot or grill
ถ้าเห็ดเยอะๆนี่นี่แปลว่าปีนี้ราคาเห็ดจะไม่ค่อยดี
อืม
เห็ดเยอะเกิน นี่
อืม
ดูตรงนี้นี่
อืม
นี่นี่ดอกหนึ่ง
เหรอ ไม่เล็กไม่ต้องเอา
ไหนดูสิ แมนบอก
แม่นโอ้
โอ้ หลายดอกดูตรงนั้นก็มีนู่น
เนอะตรงนั้นเออ
นี่ โอ้ ทุกคนดู นี่
อืม
โอ้ย แน่นนะเนี่ย
สวยๆทั้งนั้นเลย
อ่า
เหมือนดารา
ดารา นี่ โอ้ยดูนี่เปิดให้ดูกันนี่ ตัวนี้อีก นี่
ไหนตัวนั้นดิ
นี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยตัวนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
โอ้ย ใหญ่พิลึกพิลึก
โอ้ เขาก็เริ่มต้นได้ดีมาก
อืม
วันแรกนึกว่าแค่มาเช็คดูนะคะเนี่ย ได้เห็ดเยอะเลย อือหือดู ดอกนี้ นี่
อืมห้าดอก
โอ้ ห้าดอกตรงนี้
มองเดียวห้าดอก
อ่า
ไปต่อไหนได้เท่าไหร่ละเนี่ย
นี่
โอ้โห
<laughs> ใส่ดีดี
ไม่ตอนนั้นน่ะปิ้นสิ อืมจะได้ คว่ำลงเนาะ
อืม
ลืม โอเค
เวลารีบแล้วก็โยนใส่โยน
ไปต่อ ดูซิว่าใช่ไหม
น่าจะใช่
ระวังไม้แทงตาเด้อ
เป็นไรมีสองลูก
อืม
แทงลูกหนึ่งยังเหลืออีกลูกหนึ่ง <laughs> โอ้
เอาเลยงัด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 
ที่เดียว
ดอกเดียว
นี่ทางนี้ นี่ นี่
อืม
ขามันใหญ่นะ
บู
โอ้ย แข็งปุ แข็ง
กี่ดอก
ดอกเดียวก็สวย สวยอยู่
อืมเอา
นี่ อือ สวยสวย
นั่นดอกหนึ่งอยู่นู่น บาน นี่อันนี้ก็ดอกหนึ่งนี่
โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าขับเก็บมาทิ้งนะเห็นอยู่แต่ว่า
อันนี้นี่สองดอกนี่
ใหญ่มากเลย นก
นก
โอ้ยไม่เน่า กินพอดีเลย
นี่
ตัวเหยียบ
ไหน
นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มี
โอ้โห
โอ้
เอาเลย
แม่นเฮ็ดเล่นเด้อ
เอางัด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 
นี่ดู ดูนี่
อืม
ใหญ่มากเลยอะ
อืม
มันออกอยู่นี่โอ้โหสวยสวยอันนี้แหละกินอร่อยมากเลยถ้าเป็นแบบนี้นะคะ
อืม มันคือข่อยตอนข่อยหน้าบานๆหั่นเด้ อ่ะ อ่ะ
อย่างนี้
สองดอกนั้นน่ะ
อืมนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นะเนี่ย
อันนี้ก็ใช่นี่
อืมนี่ นี่ ไหนดูนี่สิ นี่โอ้โห
อืม
ใช่เล่นๆนะเนี่ย โอ้
อืม สีมือได้นี่
สองเก็บนี่ก่อน นี่ นี่แต่เบอร์หนึ่ง แข็งๆเลยมันไม่มีหนอน
อ่าเขาจับแน่
อืม ตรงนี้ นี่มีอีกดอกหนึ่ง ดูนี่เลย นี่
โอ้มนมน
อืม
เบอร์หนึ่ง
อืมเบอร์หนึ่ง อันนี้แหละหนักโอ้โหน้ำหนักดีมากดอกนี้ลองจับดูสิ
อืมอืม
จับดู
ยันค่อยเมื่อยเลยนักหลาย อ่ะ
หนักๆเลยดูนี่ค่ะทุกคนดูถัง
อืมใกล้ละใกล้จะพอกินไม่หมดละ
โอ้
อืม
วางดีๆ
ไปต่อ
ไม่ใช่เนี่ย อันนี้จะเป็นสองดอกว่ะโอ้เห็นบาน
ดอกบาน ดอกนั้นอาจจะเล็กนะ ถ้าใช้อาจจะเล็ก
ไม่ใช่
ใช่อยู่เล็ก เล็กเล็กไม่
อืมไม่ต้องขูดหรอกไป
ไม่ต้อง
ดูตรงนี้ ดูสิจะใช่ไหมโอ้โหขาวๆใหญ่มากเลย ใหญ่เบ้อเริ่มเลยดู โอ้โห เห็ดบาน นี่ ดูนี่ค่ะนึกว่าไม่ใช่เห็ดดู นี่ โอ้โห สวยงาม ใช่ไหมดู โอ้โห ดูนี่ทุกคน ใหญ่เริ่มเลย อือหือสวย ตรงนี้เจออีกดอกนึง นี่ใช่ไหมเอ่ยเนี่ย อุ้ย ใช่นะเนี่ย โอ้ทำไมเล็กจัง อ่ะปิดไว้ก่อน ตรงนี้ด้วย ใช่ไหมเนี่ยนี่ ตรงนี้ค่ะ ไหนดูสิใช่ไหมเอ่ย โอ้ นี่ อืม ดูนี่ค่ะ ใช่ไหมเอ่ย โอ้โห ใช่ แต่ไม่รู้อาจจะเน่านะคะดู อุ้ยไม่เน่า ไม่เน่า มาดูตรงนี้ ดูตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย โอ้โห ดูสิกี่ดอกเนี่ย นี่ นี่ นี่ค่ะทุกคน เรียงเป็นแถวเลย ดูนี่ค่ะ นี่หนึ่งสองสาม อืม ดูสินี่ โอ้โห นี่ตรงนี้ อันนี้อีกดูสิใช่ไหม นี่
เยี่ยมนอนตอนทุกยานอม แมงปูสีเขียวอ่ะ ย่าเยี่ยมเยี่ยมปูหายบัวชิ้นแมงก้องหว่าละ ไหนดู เดี๋ยวมันจะตอนเขาใส่วุฒิสิ่งที่ที่สาวฝาว
เห็ดสวยมากตรงนี้ น่าจะใช่นะเนี่ยนี่นี่ ใช่จริงด้วย นี่ เท้านี่ต้องขูดดีๆเลยแน่นมาก นี่โอ้ขายาว สวยสวย ใหญ่มากดู ออกมาจากตรงนี้ ให้ดูตรงนี้สิใช่ไหม น่าจะใช่นี่ โอ้โหเกือบเกือบจะเหยียบเมื่อกี้ นี่ โอเคค่ะทุกคนมาถึงรถแล้วนะคะ ก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวไป ถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเก็บได้เท่าไหร่
หนักไหม
ฮะ
หนักไหม
หนักมากใกล้จะเต็ม
อืม นี่เด้
ไหนดูสิ เมื่อกี้พี่ลูกเอามาเก็บละนี่ โอ้โห ดู ดูค่ะทุกคน ดอกนั้นใหญ่มากเลยเนาะ
นี่โอ้
เริ่มเลย
เดี๋ยวต้มมีกิน
สุดยอด
นี่นี่อะไรกัน
เห็นขามันเน่าแต่หัวมันแข็งๆอยู่ดอกมันก็เลยเอามา นี่ โอ้โหได้เยอะนะเนี่ย ถ้าเก็บทั้งวันคงจะได้อยู่ ได้ขายอยู่แต่ว่าเห็ดเห็ดเอ่อเห็ดเน่าเยอะ ต้องเลือก
มีใครอยากซื้อสั่งเด้อมือหน้า
ถ้าใครอยากได้สั่งได้นะคะเห็ดนี้
อยู่ใกล้ๆนะไกลนั้นไปส่งไม่ได้
แถวบ้านแถวบ้าน โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ
ถ้ายังไม่ได้
ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมนะคะ ไปกันแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ